ฝ่ายแดงครับเพชรลือชัย ป.อัมพลนครอุบลนะครับน้ำเงินโยธินดาบรันสารคามหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นี่ครับ
กางเกงสีแดงนี่ดูใหญ่กว่านะครับได้สดส่วนน้ำเงินนี่ตัวจะเล็กกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าแหมกระดูกชั่วโมงบินนี่โอ้เหลือกินเหลือใช้เลยครับอ่ะโอ้โหหักมายัดไหมอ่าขวางไว้ตั้งแขนสู้แม่ประลองกำลังวงในครับใครเล่นกล้ามแขนมาไม่ดีนี่อ้าวอาจจะสู้กันไม่ได้ครับขวางไว้ยกไหมตีไปโอ้โหเสียบซ้ายแม่ขวางแล้วตีสวยเลยนะครับโยธิน
โอ้โหดูครับ ว่า คนหนึ่งได้ความสด คนหนึ่งได้ความเก๋ากระดูกประสบการณ์เพราะฉะนั้นสนุกเลยครับยกสามผ่านมาครึ่งทางจิ้มลำตัวไปโยธิน ดูเพชรลือชัยประเภทเด็กดื้อโอ้โหจับสวยครับแดงจับตี อ่ะดูโยธินมาโต้เหมือนกันโอ้โหไม่มีรับอย่างเดียวครับกรรมการบอกแยกก่อนสู้กันต่อกลางเวที
เรียกว่าต้องใช้ความใหญ่นะครับบดไปเรื่อยเพชรลือชัย โยธินนี่เวลาขวางได้แทงได้นี่ก็ทำได้ดีแทงได้เจ็บๆเนื้อเนื้อเหมือนกันโอ้โหถ้าลองนี่เฮกันสนั่นเวทีเลยนะครับเวลาโยธินนี่ขวางได้แต่เพชรลือชัยก็ไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดจะบดไปเรื่อยนะครับท้าดวลตีนะครับโดนซ้ายเอาเบียดเข้าไปมีหมัดมีศอกด้วยนะครับเพชรลือชัยไม่ใช่เข่าอย่างเดียวครับ
คู่นี้ประลองกำลังอ้าวแม่หักหัวทิ่มเลยครับ คู่แรกต้องแบบนี้ครับมันต้องใส่กันไฟแลบแบบนี้อ่าหมุนไปหมุนมาบิดไปบิดมาโอ้ยอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่ไม่ได้เลยนะครับซ้อมเยี่ยมทั้งคู่แข้งขวามาศอกไปในยัดไปครับโยธินอ่าบิดมาเหลี่ยมนี้ตีเข้าเชือกอ่าใกล้ใกล้ใกล้เชือกกรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับยกสี่โอ้โหนี่คู่แรกดูว่าพาทัวพาทัวพาทัวโอ้โหทำได้ดีครับลูกนี้เพชรลือชัยมาอ่ะลุกขึ้นมาว่ากันต่อโยธินโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ผ้ายิ่งชกยิ่งคึกครับไฟแดง
เรียกว่าต้องอาศัยความใหญ่แต่ว่าโยธินก็ไม่กลัวนะครับรุ่นพี่พยายามจะเบียดจะลุยเหมือนกันมีหมัดเข้าไปนำร่องไปก่อนนะครับแต่ว่าดูความใหญ่นี่จะเป็นอุปสรรคพอสมควรเลยครับการชกในไฟนี้เอาละครับบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปเหมือนกันทำท่าจะลุกช้าเอาแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นแล้วนะครับมาถึงตอนนี้โอ้โหแต่ว่ามาแก้คืนนะครับพลิกเหลี่ยมนิดเดียวครับ
แกหักคืนเลยครับทันควันอ้าวอ้าวล็อกล็อกตีอ่ะโยธินล็อกแม่จับบนจับเหลี่ยมนี้ดูน่ากลัวดูได้เปรียบเลยครับกรรมการแยก
อ่ะฮะ อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีในยกที่สี่โอ้ศอกก็เริ่มมาอ่ะตีเข้าไปโยธิน ตี ว่าเพชรลือชัยโอ้โหดูครับวันนี้
เดินมาครับเดินมาต่อยหมัดฟันศอก ห้าแสนบาทนะครับตอนนี้อัดฉีดห้าแสนบาทนะครับ
โอ้อีกประมาณสองนาทีสองนาทีมาถ้าทำได้นี่ happy ครับ มาหลายเดือนก่อนเจ้ากล้องกูลาครับกล้องกูลาโป้งเดียวรับไปหนึ่งล้านอ้าวตอนนี้ห้าแสนห้าแสนห้าแสนห้องไว้โยธินโยธินแต่ว่าโอ้ดูเพชรลือชัยมานี่ครับไม่เปิดโอกาสเลยครับพี่อาลี
เรียกว่ายังไม่ยอมง่ายๆนะครับโยธินครึ่งล้านเลยนะครับเงินอัดฉีดพยายามจะเดินต่อยหมัดเพชรลือชัยนี่มีหมัดหน้าแข้งซ้ายคอยแย่ทำลายจังหวะไปเรื่อย เข้าในก็ล็อกเอาไว้
แต่ว่าดูครับ กรรมการก็หันไปชูมือให้มุมแดงครับมาชนะแต่ว่ามา ก็ถือว่านี่แหละครับ บาดเจ็บไปพอสมควรเลยครับเพชรลือชัยผู้ชนะวันนี้ครับ